สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาแชร์การทำสูตรปุ๋ยแบบประหยัดจากวัสดุที่หาได้ง่ายๆใกล้ตัวเราด้วยทุนไม่ถึงหลักร้อยเป็นสูตรปุ๋ยสำหรับหว่านแปลงผักหว่านรอบโคนต้นไม้ผลไม้ยืนต้นได้ทุกชนิดนะครับ และที่สำคัญมีธาตุอาหารมีสารอาหารทำให้พืชผักของเรามีใบเขียวแข็งแรงและสามารถป้องกันแมลงได้อีกด้วย วัตถุดิบที่ใช้ทั้งหมดมีแค่3อย่างนะครับอย่างที่1คือปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ได้อัตราส่วนนี้ผมจะผสมให้ดู อย่างละ1ส่วนนะครับ อย่างที่1คือปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก1ถ้วยเทใส่ถังไว้ก่อน ส่วนผสมอย่างที่2ก็คือแกลบดำที่เห็นในมือผมนี้คือแกลบดำนะครับหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายพวกต้นไม้ต่างๆแกลบดำถือว่ามีประโยชน์นะครับ แกลบดำ1ถ้วย เทใส่ถังลงไป อย่างที่3ก็คือเปลือกไข่มีทุกบ้านเอาเปลือกไข่มาทุบให้ละเอียด จะตำหรือนำไปบดก็ได้ แต่ผมแนะนำให้บดเอาดีกว่าเพราะว่ามันจะละเอียดกว่านะครับ เปลือกไข่บดหรือเปลือกไข่ปั่นก็ใช้1ถ้วยเทรวมกัน จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้สูตรปุ๋ยบำรุงพืชผักไม้ผลอะไรต่างๆได้ทั้งหมดเลย วิธีใช้ก็ง่ายๆครับสามารถนำไปหว่านแปลงผัก หว่านรองพื้นหรือหว่านหลังปลูกได้ทั้งหมดเลยหว่านแค่ครั้งเดียวทุก1เดือนหรือทุก15วัน จากนั้นก็รดน้ำตาม พืชผักที่เราปลูกไว้เนี่ยก็จะมีใบเขียวสดแบบไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีเลย แถมยังแข็งแรงทนต่อโรค ไม่มีแมลงมารบกวน เพราะว่าแต่ละอย่างที่นำมารวมกันเนี่ยล้วนมีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่ เปลือกไข่จะมีพวกแคลเซียม แล้วมีธาตุอาหารอย่างอื่นเสริมด้วย สามารถขับไล่แมลงศัตรูพืชได้ด้วยนะครับ เปลือกไข่บด ส่วนผสมอย่างที่2ก็จะเป็นพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก พวกนี้จะมีไนโตรเจนสูงนะครับ เราใช้แทนปุ๋ยยูเรียได้ ส่วนผสมอย่างที่3ก็จะเป็นแกลบดำหรือขี้เถ้าหรือถ่านบดก็ได้นะครับ แกลบดำเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนำไปเพาะปลูกต้นกล้านะครับ โดยเฉพาะผมทำต้นพันธุ์ไผ่เนี่ยผมจะใช้แกลบดำเป็นส่วนผสมหลักเลย ไผ่ก็เจริญงอกงามดี ออกรากไว อีกทั้งแกลบดำเนี่ยยังช่วยปรับสภาพดินให้สมดุล มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชโดยตรง และยังป้องกันการเกิดโรคในดินได้ด้วยนะครับทำให้ดินมีคุณภาพสูง เพราะว่าในแกลบดำเนี่ยมันมีรูพรุนสูงช่วยอุ้มน้ำจุลินทรีย์อาศัยอยู่ได้มาก ด้วยส่วนผสมหลักทั้ง3อย่างนี้ จึงทำให้แปลงผักที่ผมปลูกไว้เนี่ย มีใบเขียวสด และโตไว และที่สำคัญสังเกตดีๆไม่มีแมลงมารบกวนนะครับไม่มีรอยกัดกินของแมลงศัตรูพืชโดยที่ผมไม่ได้ใช้เคมีไม่ได้ใช้สูตรอะไรเลยใช้แค่สูตรนี้ทำแค่ครั้งเดียวไม่ได้รองพื้นก่อนปลูกนะครับตอนนั้นผมหว่านตอนผักเริ่มงอกจากนั้นก็ผ่านมาเกือบเกือบเดือนถึงได้ทำคลิปนี้ให้ชมนะครับผมหว่านอีกรอบถือว่าเป็นสูตรปุ๋ยแบบประหยัดที่มีประโยชน์ต่อพืชโดยเฉพาะคนที่ปลูกผักนะครับอัตราส่วนที่ผมนำเสนอเนี่ยก็คืออย่างละ1ถ้วยสามารถหว่านแปลงผักขนาด4 คูณ 2 เมตรได้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็หาได้ง่ายนะครับเปลือกไข่ก็มีทุกบ้านอยู่แล้วแกลบดำก็ไปหาซื้อตามร้านขายพวกต้นไม้ต่างๆขายพวกดินปลูกเขาก็จะมีขายนะครับผมซื้อมากระสอบละ30กว่าบาทส่วนปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเนี่ยก็หาซื้อง่ายเหมือนกันท่านใดที่เจอปัญหาปลูกผักไม่งามลองใช้สูตรนี้ดูรับรอง15วันเห็นผล ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ